มาครับหมากรุกเสี่ยงดวงนะฮะ อี พี นี้เราจะได้เล่นหมากอะไรครับ เพื่อไม่การ ไม่เสียเวลานะฮะ เราเริ่มกันเลยนะฮะ ดูกันว่าใน อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้จะได้เล่นหมากอะไรนะครับ อือหือเป็น ม้ามังกรสลับซ้ายนะฮะ เออ เราเคยเล่นม้ามังกรสลับไปแล้ว อี พี หนึ่งนะครับ มาดูว่า อี พี นี้จะรอดหรือเปล่านะครับ เอามาดูทางด้านเวลานะครับ เวลาเราจะได้เล่นกี่นาทีนะฮะ โอ้โห แล้วไปตึงซะแล้วนะครับ อี พี นี้น่าจะเป็นเกมนานนะฮะ เวลาเราได้เล่น สามสิบ นาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหมือนเดิมนะฮะ เดินก่อนหรือเดินหลังนะครับ ม้ามังกรสลับซ้ายนะฮะ แล้วก็เป็น เดินหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ชม ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ อี พี นี้ มาครับ เราเริ่มลุยกันเลยนะครับ ม้ามังกรสลับซ้ายนะฮะ เปิดม้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นโคนนะฮะ เต็มนี้ เปิดเป็นม้าเทียมเลยฮะ คือต้องบอกว่าผมไม่ค่อยถนัดรูปของม้าเทียมสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเดินพลาดกันบ้างนะครับ ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็แปะคู่ขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปเสริมก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดนเขาทิ่มสูงมานะครับผม ซึ่ง แน่นอนรูปหมากรูปนี้เป็นรูปที่เราไม่คุ้นนะฮะ เราก็ต้อง เล่นแบบ ค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับ แต่เกมนี้ยังดีนะครับ มีเวลา สามสิบ นาทีให้คิดนะฮะ แปะขึ้นไปก่อนครับ ม้ามังกรสลับซ้ายนะครับ ปะทะม้ายงขวานะฮะ โอ้ ขึ้นไปก่อนเลยครับแต้มนี้ ก็เล่นเป็นแต้มเบี้ยบ่อพางมานะฮะ เหมือนมีเป้าหมายที่จะมาโจมตีเบี้ยฐานของเรานะครับ ที่เป็นจุดอ่อนอยู่ตรงนั้นครับ เราก็ต้อง อ๋อ แต้มนี้ก็ปล่อยให้ทิ่มเลยนะ ผมปล่อยให้ทิ่มเลยดีกว่า คือเขาลุก อ่า ปล่อยเขาลุกมา ปล่อยเขาหลุดลุกมานะครับ ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ถ้าลุกมาแต้มนี้นี่ฮะ คือโคนเราผูกกันอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต้มนี้ก็เลือกกดโคนไปก่อนครับ กดหน้าขุนไปด้วยฮะ เดี๋ยวไอเดียเราจะระเบิดเบี้ยกลางกระดานขึ้นไปมั่วนะครับ แต้มนี้ได้ได้มันนะครับ นี่ครับเราตีเบี้ยขึ้นไปเลยครับเป็นเบี้ยมั่วนะครับผมเรียกกันว่าเบี้ยมั่วกลางกระดานครับผม โจมตีในพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนของเขาเลยฮะ ต้องมาดูว่าเขาจะเดินอะไร เนี่ยผมพยายามทำลายเบี้ยตำแหน่ง หน้าขุนของเขานะครับ โอ้เขากินตัดอย่างนี้มาก่อนผมก็ต้องใช้โคนกินแล้วครับเรื่องนี้ เขามีทิมเบี้ยหรือว่าลอยเม็ดขึ้นมานะครับผม เขากินตัดไปก่อนอย่างนี้ผมไม่มีปัญหาโอ้ยโอ้ผมไปเดินพลาด ผมไปทิมเบี้ยสูง คืออ่าแต้มนี้มือลั่นล้วนๆครับผมโอ้ไปเสียฟรีหนึ่งตัวครับ แต่ยังไม่เป็นไรนะครับแต้มยังพอโอเคกันอยู่นะฮะ อืมโอ้โหแต่ว่าแต้มนี้เราเดินยากเลยนะครับ เอาผมเสริมเม็ดขึ้นไปก่อนแล้วกัน โอ้โหไปพลาดนะครับตอนนี้เราพลาดชัวร์นะครับ โอ้มือไปลั่นเลย <laughs> แต้มนี้คือเป็นแต้มที่แบบแต้มมือลั่นครับผม อ่ะผมขอโยนม้าขึ้นไปก่อนนะครับให้ม้าแลกกับโคนไปเลย ถ้าเขากินผมจะใช้เบี้ยในกินเข้าไปนะครับเปิดทางให้ ม้าเราได้ขึ้น แต่ว่าน่าเสียดายนะครับในแผ่นนี้นะฮะที่แบบโอ้ไปเดินพลาดง่ายๆครับ ก็มีแต้มหนึ่งนะคือแต้มทิมเบี้ยขึ้นมา ไล่โคนนะครับโคนเราก็จะถอย อ่ะโอเคนี่เห็นไหมครับ เขาขึ้นมาแต้มนี้ผมถอยแล้วฮะผมไม่ได้ อะไรกับเขามากครับ ของสิบนาทีก็อาจจะนานหน่อยนะครับผม แต่นี่คือเขาต้องขยับขุนนะ ไม่ขยับขุนนี่เราเปิดม้าลุกกินเบี้ยได้นะครับ โอ้เขาใช้โคนกินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เรามีกินลุกได้นะครับกินลุกไปทีนึงก่อนนะฮะเปิดลุกนะครับแต้มนี้ ต้องดูว่าเขาจะใช้อะไรกินนะครับหรือว่าเขาจะใช้อะไรหลบนะครับผม คือแต้มนี้ผมว่าค่อนข้างสวยนะครับผม เราจะได้ไปกินโคนเขาต่อด้วยนะฮะโคนเขาขาดอยู่นะครับในตำแหน่งตรงนั้นฮะ เนี่ยก็กินโคนไปครับแล้ว ปัญหาเขาคือโคนอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ เขาต้องถอยโคนก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไหลเม็ดขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะสร้างทางนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปลุกตรงนี้ได้นะครับ เมื่อกี้เป็นเบี้ยโคนแลกม้านะครับ แต่ว่าที่ได้มาก็คือทีเดินนะครับ จังหวะที่เดินตรงเขาจะถอยโคนแต้มนี้นะฮะ หรือเขาจะอาจจะเอาเรือกินตัดก็ได้ฮะ แล้วแต่เขาเลยนะครับผม นี่ครับ พอเขาถอยโคนเราก็ต่อม้าไปเลย เอ้ย ต่อ ต่อเม็ดไปเลยครับ เพื่อที่จะสร้างทางโคนขึ้นไป อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะผูกม้าเราไว้ด้วยนะครับ โอ้ แต้มนี้เขาถอยโคนนะครับ ผมก็ต้องกินตัดเข้าไปก่อนครับ เพื่อแต้มนี้ที่ถ้าสมมุติเขาเอาอะไรกินเราจะ อ๋อ เขาเอาเบี้ยกินนะครับ เขากะว่าม้าเราคงไม่มีตาขับนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาสำหรับเรานะฮะ ผมยังมองเห็นตาเอาม้าหนีได้สบายครับผม กินเรือไปก่อนก็ได้นะครับ นี่เต็มนี้ตัดเรือไปเลยนะครับ อาจจะเสมอได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกแต้มหนึ่งคือเราจะเอาเรือมาต่อตรงนี้ฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเอาเรือเข้ามา แล้วก็เผื่อเขาเอาเรือไปจับม้าเราก็ยังถอยม้ารอดกลับมาได้นะครับ ตอนนี้ก็กินไปเลยครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ เขาก็บุกไม่ได้ เราก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ลองกดขอเสมอไปก่อนแล้วกัน เขาจะให้เสมอไหมนะ คือผมกลัวเป็นเกมยาวแล้วแบบ ท่านผู้ชมแบบนั่งรอนานเกินไปนะฮะ เขาจะว่าไงครับกับการยื่นเสมอของเรา เขาไม่สนใจนะฮะ โอเค ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ขึ้นโคนไปเรื่อยฮะ ตอนนี้รูปหมากมันเท่ากันนะครับ ผมเรียกว่าเท่ากันเลยก็ยังได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยหมากเราขึ้นไม่ได้ สองหมากเขาก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยน่าจะออกที่การวนตัวหมากแล้วก็จบที่ผลเสมอนะครับ แต่นี่เขาพยายามเอาขุนเข้ามานะ ผมก็ ปรับม้าขึ้นไปและอ๋อเขาพยายามที่จะเอาขุนมาต่อเราตรงนี้นะ ขุนมาจับม้านะครับ นี่เห็นไหม คือเราเอาม้ากินโคนก็ยังได้นะครับ แค่นี้ แต่ว่าผมไม่เล่นอย่างนั้นนะครับ ผมขอปรับขุนแล้วกัน ถอยครับผมก็คง เดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะเขาขึ้นโคนมานะครับ เราไหลอันนี้เจ้านี่กินไปเลยนะครับกินไปเลยกินไปเลยเขาคงทำอะไรเราไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะฮะ ก็ปรับโคนปรับขุนเล่นตรงนี้ฮะไม่ได้มีอะไรมากมายครับเขา บุกเราไม่ได้นะครับ ถอยคนเล่นละผมไม่ทำอะไรละ เดี๋ยวนี้ ปล่อยครับผมปล่อยละ คือเขาบุกมาไม่ได้นะครับผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน งั้นแต้มนี้จะดีกว่าถ้าเราแบบเซตทรงอยู่นะฮะเขามีม้านะครับดีกว่าเราแต่ว่าเขาก็บุกไม่ได้นะครับผีผามไม่ได้ด้วยนะฮะ ถ้าผีผามขึ้นมาอาจจะแพ้ได้นะครับเขาก็จะพยายามแบบ ตีเบี้ยขึ้นมาไล่เราอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กินไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจ เขาใช้เบี้ยกินเราก็นี่ครับปรับขึ้นมา เขาขึ้นเราก็ถอยครับแต่นี้เราเขาหงายลุกไม่ได้นะ ก็จะมีไอเดียแบบเอาม้าโดดมาเพื่อที่ต้องการเบี้ยคู่ซึ่งไอเบี้ยคู่ตรงนั้นมันไม่ได้สำคัญต่อเราเท่าไหร่ครับ ที่ก็กินตัดเข้าไปแล้วก็นี่ครับยึดเข้าไปเรียบๆครับไม่มีอะไร แต่ที่อาจจะถอยโคนก็ยังได้ครับ มันไม่น่ามีอะไรแล้วครับเดี๋ยวถอย เนี่ยถอยถอยโคนแล้วก็เสริมเอ้ยถอยขุนแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปรับขึ้นไปครับ ตบขุน ง่ายๆไม่มีอะไร เขาก็น่าจะพยายามปรับม้าส่วนเราก็ไม่ต้องเอาโคนขึ้นไปสู้เขาก็ได้นะครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับ เสมอไหม เราก็คงไม่บุกมั่วซั่วแล้วครับ ถึงเขาตีลุกมานะครับเขามีตีลุกได้นะครับแต่นี้ผมก็คงจะต้องกินตัดไหม กินตัดนะกินตัดเข้าไปแล้วก็อาจจะ ขยับเบี้ยอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ ทำอะไรเรา ยังไม่ได้นะครับถึงจะหงายลุกมาก็เราก็ขึ้นอะไรประมาณนี้ คือแต้มนี้มันเป็นแต้มของเราเลยนะฮะ ขยับครับผมไม่มีปัญหาอะไร ก็จะขึ้นมาแหละนี่เห็นไหมผมก็ขยับแค่สองตัวแค่นี้ครับไม่ได้ทำอะไรเยอะมากครับ ถ้าเขากินฝั่งนี้ผมก็ไปเอาฝั่งนั้นเขานะครับมันเป็นการ ถ้าเป็นเซียนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าแลกสมบัติ ผมเคยได้ยินมาอย่างนี้นะ เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นไปครับไม่มีอะไร ก็จับกินเบี้ยเขาครับ ไปละผมไม่สนใจแล้วปล่อยถ้าเขาจะกินก็กินไปครับเบี้ยฝั่งนั้นผมก็จะเอาฝั่งนี้แทนนะครับ ซึ่งเบี้ยมันไม่น่าจะจนกันได้นะครับ อี พี นี้อาจจะอาจอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็เอ่อ อ่าไม่มีอะไรมากครับ พวกเราเสมอไปแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะยืนยันผลกับเราไหม แต่นี้ไม่ใช่ว่าเราไปกินมั่วซั่วนะครับเราต้องเอาเบี้ยไปหงายก่อนนะครับ คือฝั่งขวามือยังไงก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาเล่นฝั่งนี้ดีกว่านะครับเอาเบี้ยไปหงายแล้วก็ค่อยไหลกลับมากินอะไรอย่างนี้ฮะ เวลาเราเหลือเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาก่อนก็ได้ฮะไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับไปแล้วผมไม่ได้สนใจอะไรเขาละ เราเบี้ยมาผูกกันยังได้เลยนะครับถ้าเขาขึ้นตอนนี้ก็ปล่อยเขากินไปนะครับแล้วก็มากินฝั่งนี้เขาแทนนะครับ ก็น่าจะเสมอกันแน่นอนครับแต้มนี้โอเคครับเสมอกันไปครับโอ้โหถือว่าใช้เวลาไม่เยอะมากนะครับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวไว้รอชมกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม